มีพศด้วยนี่ สองห้า โอ้ไม่ชัด สองห้าเจ็ด เจ็ดสี่หรือเจ็ดแปด เฮ้ยสองสี่ สองสี่เจ็ดแปด มีพศด้วย
ยายมีเต็มแต่บ้านพี่สาวน่าจะมี
หายากแล้วเหรียญกงจักร
บ้านพี่สาวอะบ้านป้าบ้านป้าโชว์อะ
ถ้ามีก็มีตามพวกร้านที่เขาสะสมเหรียญน่ะ
อืม
ถ้าตาสีตาสานี่หายากแล้วส่วนมากก็จะใช้กันหมดไงใช้เปลี่ยนมือกันหมด สวยเหรียญเนี้ย เนี่ย ควรเก็บที่สุดไว้ให้ลูกให้หลานดูอ่ะ
อืม
รุ่นรุ่นต่อไปจะไม่
อืมลูกหลานก็ไปขายแลก
<laughs> รัฐ
เสียดายพวกเหรียญสลึงเหรียญในพวกนี้เหรียญ
เขียนว่าสยาม อ๋อสยาม หนึ่งสตางค์หรือหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์สยามหนึ่งสตางค์ เหรียญสยามหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญสยามหนึ่งสตางค์ นี่ครับเหรียญรูปกงจักรนี่ครับ ส่วนพศนี่ครับที่ผมมองด้วยตาเปล่าน่าจะพศสอง สองสี่เจ็ดสี่หรือสองสี่เจ็ดแปดนี่แหละครับ เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยครับพี่น้อง เป็นเหรียญหายากแล้วก็น่าสะสมมากครับเหรียญนี้อันนี้ก็ผมไม่ใช่เจ้าของครับเป็นของพี่ชายผมอีกคนหนึ่งครับก็เขาสะสมมา เก็บคือเก็บไว้ได้จากเห็บหมากยายครับพูดตรงๆนะครับ ไปช่วยยายตำหมากแล้วก็ได้มาครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับยังสวยอยู่ครับเพราะว่าเหรียญพศนี้ถ้าอยู่ลักษณะ ของกงจักรสวยขนาดนี้ก็ถือว่าสภาพยังสมบูรณ์มากครับนี่ครับโอเคครับพี่น้องวันนี้ก็มารีวิว ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะใครชอบสะสมเหรียญเหรียญชนิดนี้ ส่วนราคานี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง นักสะสมเขาซื้อขายกันยังไงลองไปหาข้อมูลดูตาม Google แล้วก็ตามร้านเอ่อจิวเวลรี่ที่เขารับซื้อกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับสวัสดีครับ สวยพี่นี่สวยมากเนี่ยเหรียญนี้สำคัญมาก
นี่มีเหรียญห้าสิบตังค์
อืม
เนี่ยแต่พี่ยังไม่ได้ขัดไง